อยากก็ไม่อยากเชื่อนะครับว่าพวกเราสามารถเดินทางมายัน หนึ่งพัน ซับได้ ก็มีคำถามจาก เอฟ ซี มาเต็มเลย ก็มาดูกันครับ เหมือนว่าเพื่อนผมถามเยอะมากกว่าเนี่ย อันนี้ก็ถามว่าน้ำหนักเท่าไหร่ วัดล่าสุดก็ สามสิบเจ็ด มั้ง น่าจะไม่ผิดมันเคยออกช่องด้วย ไม่ต้องแปลกใจทำไมมันมาบ่อย ผมบอกให้มันมา เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ ผู้ชายครับ ชอบผู้ชายหรือผู้หญิงครับ ผู้หญิงครับ ชอบทำอะไรเป็นเวลาว่างครับ ชอบเล่นเกม พี่ใส่แว่นไหม ไม่ครับ เล่น Free Fire ไหม เล่นครับ เล่นกากด้วย เล่น Roblox ไหมครับ เล่นครับ อายุเท่าไหร่ครับ ปีนี้สิบสามครับ สูงเท่าไหร่ ล่าสุดสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ครับ อืม รองเท้าไซส์ สี่สิบ ครับ คำถามจากคลิปเต็มหมดแล้ว ไปดูคำถามจากคลิปช็อตมั่ง ไปดู ไป นายเป็นใคร ออกัสครับ รู้สึกไงกับผู้ติดตาม หนึ่งพัน ซับ อุ้ย ดีใจครับ อายุเท่าไหร่ ปีนี้สิบสาม ชอบกินอะไร ไข่ดาว สนใจติดตามช่องผมไหม โอเค คำถามต่อไป เฮ้ย ขยับนะ ขยับนะ อ๋อ มีแค่นี้ ชอบเพลงอันไหนของ Tyler The Creator มากที่สุด เอ่อ อาจจะเป็นแฟนตัวปลอมๆหน่อย แต่ชอบ See You Again โอ้ย คำถามจากโพสต์มีแค่เนี้ย ของผมนั่นแหละ นี่ไง หาว่าผมโกหก ไม่มี ไม่มีคนเลย เงียบกิ๊บ อันหลายคนไม่รู้ว่าคำถามนี้มาจากไหน อยู่ในวิดีโอซีมีไทย ในแปดแสนกว่าวิวน่ะ สะดุ้งเลย แปดแสนวิว อ่า ในก็ผมก็ถาม เขาบอกว่า Are you gay? No. How old are you? thirteen ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมายันถึง หนึ่งพัน ซับ ก็ขอบคุณอีกทีด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า